ช่วงนี้ฉากนี้จุงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพรักพบกับดาวร้ายขวัญใจมหาชน ดาวร้ายโสภณ เบญจพรครับ สมบัติเป็นกษัตริย์ฟ้าลั่นแห่งดินแดนนครถ้ำ
ละออกมาอูอูละคนดูจำได้ ดาวร้ายลวดลายละฟิลลิ่ง ออกมาอูอูละคนดูจำได้ดาวร้ายลวดลายฟิลลิ่ง อย่านายอย่าแหนงเดี๋ยวจะแสดงให้นิ่งสินไทยไม่ทิ้งละกะทู อนาแท้ๆละแม่แม่เชื่อไหมเล่นดีแทบตายละคอตก ไม่เคยจะได้ละแม่ยายแม่ยกตัวโกงเศร้าโศกอดสู้ ไม่ชอบอย่าช่างเลยนะครับผู้ชมโซ ผลขอก้มกราบกราน จะมอบความสุขสนุกสนานจะมอบความสุขสนุกสนานเล่นแบบละไม่อันอุดอู อยู่หน้าเวทีละผมนี้เต็มร้อยด้านหน้าเวทีละผมอันนี้เต็มร้อยฉายาวะไอ้ก้อยกุ๊กกูกุ๊กกู คู่แข่งกับเดชา
ตายแน่อยากดังทำไมถึงอยากดัง โอ้ โอ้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 ไปรับรางวัล อยากดังทำไมถึงอยากดัง อยากดังดาวร้ายเขาอยากดัง
ขอบพระคุณครับ โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ คือได้เยอะได้แยะแท้
ขอบพระคุณครับ อันนี้ของจริงครับให้จริงๆครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนำใจทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้นะว้าว ขอบพระคุณนะครับแม่ยกจากพัทยา
เหนือหรือใต้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องสาวนะฮะ ในนามของฉันเองกษัตริย์ฟ้าลั่นกษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินนครถ้ำ วันนี้สั่งให้ทหารน้อยใหญ่นั้น
ไอ้เจี๊ยบขึ้นเฝ้าในทันทีครับ
ขึ้นเฝ้ากัน โดยเฉพาะกุนเชียงคู่ใจของฉัน
กุนซือ
เออ
โอ้ยพูดสนากิน หวัดดีเจ้า
<laughs> ถวายบังคมอันนี้ แหมสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ
ธรรมดาคนมีตังค์
นี่ดีนะวันนี้กูได้รางวัลไม่งั้นอายมึงอีกเนี่ย
ทำไม ไอ้ทำไมคนเยอะแยะ
แน่ ก็ย้อนคนเยอะแยะเลยกูถึงได้อาย
พวกเราเป็นลิเกที่มีรางวัลเยอะอยู่แล้ว
ไอ้เจี๊ยบ
พะยะค่ะ
วันนี้ ที่กูสั่งให้มึงนั้นมาขึ้นเฝ้ากูเป็นการส่วนตัวนั้นเพราะว่ากูต้องการที่จะหารูกับมึงเฮ้ย
หาหรือ
หารือกับมึง
เป็นแย่ไงจะลงรูพวกโอ้จากอะไร
<laughs> คอยเห็นรูไม่ได้จะลงแต่รู
ตั้งใจพูดหน่อยลิเกมาดูเยอะ
ที่กูเรียกมึงมานั้นกูตั้งใจไว้ว่าจะหารือกับมึง
เรื่องอะไรหรือ
กูสงสัยกันแท้ๆ นี่มันก็หลายปีผ่านพ้นมาแล้วเป็นเวลาล่วงเลยมาสี่ถึงห้าปีแล้ว
นั่นเดี๋ยว
ที่ชัยนารายณ์นั้น ไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาการมาให้กูเลยแม้แต่ชิ้นเดียวหรือว่าชัยนารายณ์นั้นมันคิดอาจหาญที่จะแข็งเมืองกันแน่ วันนี้กูจึงได้มีคำสั่งให้ไอ้ฟ้าคำรามนั้น ยกทัพโยธาเป็นทัพหน้าล่วงหน้ากันไปก่อนให้ตั้งกองค่ายกันเอาไว้ที่นั่นส่วนมึงกับกูนั้น จะปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดาลอบเข้าสู่ดินแดนชัยปราการเพื่อไปสืบดูซิว่าทำไมกัน ชัยนารายณ์นั้นจึงไม่ยอมส่งเครื่องบรรณาการมาให้แก่กูถ้ากูรู้ชัดแล้วว่ามันคิดอาจหาญแข็งเมือง กูจะจัดการขยี้มันให้เละล่าเป็นหน้ากลอง
ขอเดชะ เขาว่าไว้บ้านใครใครโอโออยู่ใครใครนอน
อืม
บ้านใครใครโอโอใครใครนอนพะยะค่ะ
บ้านใครอยู่อู่ใครนอน
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
มึงไม่ต้องห้ามมึงคอยหามกูอย่างเดียว
พระองค์ยีทรงพระตายแล้วหรือไง
<laughs> เอาเกิดเป็นโกงมีกรรมเอาคนขยับเข้ายำเอาตัวโกงด้ำไปอ่ะ
สมน้ำหนา
เกิดเป็นโกงมีกรรมเอาคนขยับเข้ายำเอาตัวโกงด้ำไปอ่ะ
ชิ ชิ
เกิดออกมาเป็นดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเกิดออกมาเป็นดาวร้ายก็ต้องเล่นบทร้ายลวดลายลีลา
ท่านผู้ชมที่คิดจะติดแบบนี้นะครับยังทันนะครับเวลามีอีกเยอะนะครับหมดเวลาครับ
เอาพี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงพี่ก็ยอมตาย พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงพี่ก็ยอมตาย แต่ละพี่เป็นดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยแต่ละพี่เป็นดาวร้ายสาวแก่แม่ไม้ พากัน เมื่อ
ลิเกขนาดนี้เอวไวปันหมาไม่ต้องห่วงหรอก